สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example นะครับ วันนี้อยู่ใน ID 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเกียร์กันนะครับ นี่ครับ โดย ID 2 นี่ยังไม่เปิดเกียร์เลยนะครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับ ของวันที่ 28 นะครับ ที่ผมอัดไว้นะครับ ก็มีคนบอกว่าถ้าเปิด 4 ทุ่มจะดวงดีนะครับ ยกเลิกสัก 4 ครั้งแล้วกันนะครับ มาดูกันว่า ก่อนที่โคลัมโบ 7 บาปจะหายไปนะครับ เราจะได้เกียร์ดีหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน ลูกแก้ว AVG 5 ดาวครับ ยังครับ ยัง หมวกกะโหลกไฟ 5 ดาวครับ ยังไม่มาครับ แหวนสายฟ้า 5 ดาวครับ เกียร์ 7 ดาวครับ กล่องเครื่องมือสุดล้ำลีโอนาร์ดครับ ใส่กับสายพลังด้วยนะครับ ผมคงจะเอาไปใส่ให้เจ้าดัดแน่นอนนะครับ กางเกงยามค่ำ5 ดาวครับ แว่นฟีนิกซ์5 ดาวครับรอบแรกได้เกียร์ 7 ดาวมาเลยครับ นี่ครับ สูตรนี้ใช้ได้ครับ เปิด4 ทุ่มครับ เดี๋ยวมาดูอีก1รอบนะครับ เราเปิดแค่400 รูบี้ก็พอนะครับ รอบนี้จะไม่ยกเลิกดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เปิดเลย มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็จะหมดรอบโคลัมโบ 7 บาปแล้วนะครับ เกียร์ 5 ดาวครับ ปืนแมกนัมไฟ แว่นปีกเมฆ 6 ดาวครับ มาแล้วครับ ชุดต่อสู้ของบันนะครับ ถือว่า นาฬิกาหัวกะโหลก 5 ดาวนะครับ กำไลโบ 5 ดาวครับ อาภรณ์ของเล่าปีนะครับ 6 ดาวนะครับ ถือว่าได้เกียร์ limited มา 1 ชิ้นนะครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อุปกรณ์กันนะครับ นี่ครับ กล่องเครื่องมือของลีโอนาร์ดนะครับ ล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปอัปเกรดกันสักนิดครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ขอไป ใส่เจ้าดัตนะครับ หาเจ้าดัตก่อนนะครับ นี่ครับดัต เราไปข้ามขีดจำกัดกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับเคียวมังกรก็เยอะครับไม่ค่อยมีเกียร์7ดาวครับดูครับ นี่ครับแม็กเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปหา option กันดีกว่านะครับ ดู option ก่อนนะครับ มี ค่าใช้จ่ายผลิตเร่ด้วยนะครับ ครั้งที่1ยังไม่มีครับ ครั้งที่2ก็ยังไม่ได้ครับเราจะเอารถแร่นะครับ ครั้งที่3ก็ยังไม่ได้นะครับ โอ้โห ครั้งที่4มีพลังโจมตีกาย380ดูท่าทางรถเล่เราจะได้ยากแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ พลังโจมตีกาย นี่ครับพลังโจมตีกาย ขอเอารถแร่ดีกว่าครับ รถแร่จงมาโอ้โหต้านการถอยหลังครับ โอ้โหความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ พลังโจมตีกายอีกแล้วครับ อัตราการสะท้อนครับไม่เอาครับ ต้านการมึนงงครับไม่เอาครับเราจะเอารถเล่อย่างเดียวครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เราไม่ยอมครับวันนี้ครับ เอา โอ้โหยังไม่ได้อีกครับ โอ้ยังไม่ได้อีกครับ ตอนนี้เหรียญ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับตอนนี้ เราจะเอารถแร่ครับ โอ้ยังไม่ได้อีกครับ โอ้โห ตอนนี้ส่งไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย ไม่มาเลยครับ ทีละ100,000 เหรียญนะครับดูครับ ไปกันต่อครับ รถแร่รถแร่ ใช้ skill ครับ นี่ยังไม่มาเลยนะครับรถแร่ โห GM เล่นตลกแล้วหรือเปล่าครับ รถแร่ออกหน่อยครับรถแร่ โอ้โหต้านการมึนงงอีกแล้วครับ อะไรกันเนี่ย มาแล้วครับค่าใช้จ่ายผลิตแร่ครับโอ้สุ่มไปกี่ร้อยครั้งแล้วก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวผมขอล็อก option ก่อนนะครับคือการล็อก option นี้ต้องเสีย5 ruby นะครับ เราจะเพิ่มแค่ค่าตัวเลขนะครับ 16.8 อย่างครับ 17.6 เอาสัก18แล้วกันนะครับ โอ้โห 16.8 แล้วครับ 17.6 เอาแค่นี้แล้วครับเอาแค่นี้แล้วครับ นี่ครับเมลิโอดัสเกียร์ก็ดีขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ไปดูใน PVP กันก่อนนะครับจะเล่น PVP ให้ดูสัก2รอบแล้วกันนะครับ รอบแรกครับ จัดเลยครับ ก็ใครที่อยากเปิดก็เปิดเลยนะครับ ก็โคลัมโบ7 บาปก็จะหมดไปนะครับแต่ผมแนะนำเก็บรูบี้ไว้ลุ้นเดือนหน้าดีกว่านะครับ คือผมไม่เคยเปิดเกียร์นะครับก็เลยอยากลองดูนะครับพอดีมีเพื่อนในกลุ่ม line Ranger Power นะครับ บอกมานะครับว่า ถ้าเปิดเกียร์ช่วง4 ทุ่มนะครับจะได้เกียร์7ดาวนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่า7ดาวอะไรนะครับก็เลยมาเปิดดูครับได้จริงๆนะครับเกียร์7ดาวเนี่ย มาดูกันซิว่าเจ้าดัตจะถึกขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้โหตอนนี้ยืนคุยกับอินุยาชะอยู่นะครับดัต ยืนคุยกับอินุยาชะกับคิริวอยู่นะครับตอนนี้ ดูท่าทางจะสูสีกันนะครับดูครับ ก็ปั้นทีมกันต่อไปนะครับ ดันได้ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับดูครับดันได้ ติดโคนี่นักเรียนนะครับ แบบนี้ก็ อาจจะเก็บชัยชนะได้นะครับดูครับ เรียบร้อยครับ ถึกขึ้นครับเมลิโอดัสของเรา มาดูรอบ2นะครับ โอ้โหตัวบิน โคเนียมาเทสึแม็กนะครับเมื่อกี้ไม่เล่นนะครับ มาลองดูกับทีมนี้ครับ คิริวครับ ลองดูกันหน่อยครับ เขามีตัวบินนะครับนี่ครับขออนุญาตเปลี่ยนทีมนะครับ ก็มาทดสอบเกียร์ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วถึกขนาดไหนนะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ โอ้โห เอาตัวบินลอยมาแล้วครับ โอ้โห มุนธนูเราตายหมดเลยครับตอนนี้ เราต้องฆ่าตัวบินให้ได้ก่อนนะครับขั้นแรก ก่อนที่จะไปดูภาคพื้นนะครับเราต้องจัดการตัวบินก่อนนะครับ พัดมางี้ก็สวยสิครับ พัดมาพัดกลับครับ โอ้โห บอทใช้อมตะถูกจังหวะมากครับ โอ้ตัวบิน3ตัวครับเราจะเก็บได้หรือเปล่าครับ ยิงเข้าไป อ้าวเหมือนจะแย่ครับ โอ้โห ฆ่าตัวบินไม่ได้ครับดูครับ เรียบร้อยเลยนะครับ แพ้ครับเจอตัวบินสอยป้อมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับใครอยากเปิดก็เปิดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ